ครับผม พ้อกันแล้วนะครับผม สำหรับปืนยิงหนูช่างออกัสเนาะครับผม ตัวนี้สิเป็นรุ่นด้ามจับเนาะครับ ตัวนี้สิเป็นรุ่นด้ามจับเอ่อตัวล่างยาวเมตรหนึ่งเนาะครับผม สำหรับยิงกองเข่าหรือว่าสั้นตอกก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวตอนนี้ของมีพร้อมแล้วครับผมให้พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรสั่งนายช่างเลยครับผมเดี๋ยวนายช่างที่ถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ตัวนี้สิเป็นรุ่นด้ามจับเด้อครับเด้อ นี่ครับ ด้ามจับ ตัวนี้ราคาสิอยู่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรวมค่าส่งครับผม ตัวนี้คือพร้อมใช้งานเลยครับที่มีลูกให้ลูกหนึ่งติดยางให้คู่หนึ่งนะครับ ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อนายช่างเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายช่างกดติดตามนะครับเด้อ สิเป็นพระคุณหลายๆกับนายช่างนะครับผม ครับผมผมกะบ่มีหยังหลายผมกะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าจังใดก็สนใจจังใดก็โทรหานายช่างได้เลยครับผมเดี๋ยวผมติ เอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้เนาะครับผมเนาะ ครับครับผมสวัสดีครับ